ตำบลโก่งธนู เป็นหนึ่งในพื้นที่ชนบทที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย พึ่งพาอาศัยกันในชุมชน และเคยมีปัญหาด้านสุขภาพ และสิ่งแวดล้อม ไม่ต่างจากชุมชนอื่นๆ ในประเทศไทย
ตำบลโก่งธนูมี สิบสี่ หมู่บ้าน ยี่สิบ ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ ห้าพัน คน ส่วนของตำบลโก่งธนูมี สี่ วัด หนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สอง โรงเรียน ตำบลโก่งธนูเนี่ยมีปัญหาเรื่องขยะ ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม ปัญหาเรื่องใช้สารเคมี
ด้วยวิสัยทัศน์ด้านการพัฒนาของผู้นำ ประกอบกับความร่วมแรงร่วมใจของหน่วยงานภาครัฐ และประชาชนในพื้นที่ จุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงจึงเกิดขึ้น
โครงการของตำบลโก่งธนูนะคะที่เราริเริ่มกันมาทั้งหมดเนี่ยโครงที่เราทำด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็มีโครงการในการบริหารจัดการขยะ ธนาคารน้ำใต้ดิน โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง สนามเด็กเล่นสร้างปัญญาที่อาจจะไม่เหมือนที่อื่นนะคะมันเป็นการเล่นที่มีความสุข
ด้วยกลยุทธ์การหาแนวร่วมที่ยึดหลักการทำความเข้าใจ โดยการลงพื้นที่ไปยังทุกครัวเรือนอย่างจริงจัง ส่งผลให้การดำเนินงานโครงการต่างๆ เป็นไปได้โดยไม่มีอุปสรรค
เป็นเพราะว่าเราใช้หลักเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเมื่อเราสร้างความเข้าใจให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาเข้าใจทำเพื่อประโยชน์ของเขาเองนะเพื่อสุขภาพของตนเองเพื่อไม่ต้องเป็นโรคพอเขาตกลงแล้วเขาเข้าใจเนี่ยเราเหลือแต่เข้าถึงพอเราเข้าถึงทุกครัวเรือนไปด้วยกันแล้วมันจะเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนพอทุกคนเข้ามาช่วยไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรมอนามัยกรมพชกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมรวมทั้งจังหวัดลพบุรีนะคะมันทำให้เสริมทัพให้โก่งธนูเนี่ยเข้มแข็งขึ้นมาแล้วก็พร้อมที่จะลุยในงานที่สิ่งแวดล้อมเนี่ย ให้มันสำเร็จ ขยะที่นี่เราบริหารจัดการลักษณะว่าเราใช้ขยะให้เกิดประโยชน์ในทุกประเภทเราไม่มีถังขยะเราไม่ต้องมีรถขยะเพราะว่ารถขยะกับถังขยะเนี่ยมันเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคมันก็สามารถทำให้ชุมชนเนี่ยมีสิ่งแวดล้อมดีไม่ว่ามีสวัสดิการพ่วงท้ายด้วย
การคัดแยกขยะ เราจะแยกขยะตั้งแต่ขยะทั่วไปขยะรีไซเคิลและขยะอันตรายแล้วก็ขยะติดเชื้อนะคะสำหรับขยะติดเชื้อนะคะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกงธนูจะเป็นศูนย์รวมในการพักขยะติดเชื้อ ในส่วนของการจัดการขยะติดเชื้อเราจะมีเจ้าหน้าที่จากครับโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชออกมาจัดเก็บสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ นอกจากการจัดการขยะติดเชื้อแล้วนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลกงธนูได้ดำเนินการจัดทำที่รองรับขยะสำหรับหน้ากากอนามัยนะคะในของแต่ละหมู่บ้านแล้วก็ดำเนินการจัดเก็บรวบรวมมาไว้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกงธนูเพื่อนำส่งไปกำจัดอย่างถูกวิธีต่อไปค่ะ
การจัดการขยะอันตรายและขยะติดเชื้อทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์ด้านสุขภาพ การจัดการขยะรีไซเคิลก็ให้ประโยชน์ด้านรายได้กับพวกเขาด้วยเช่นกัน
ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอย่างเช่นไม่มียุงลายไม่ไม่มีแบบโรคติดต่อเป็นแบบฉี่หนูหรืออะไรประมาณนี้ก็คือจะไม่มีเพราะว่ามันเป็นบ้านที่สะอาด แล้วก็คืออยู่กันอย่างมีความสุข
ทุกคนในชุมชนอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดีครับ
โครงการบริหารจัดการขยะยังสามารถเชื่อมโยงกับการจัดการน้ำในพื้นที่ ซึ่งแต่เดิมเคยมีภาวะน้ำท่วมขังจนเป็นบ่อเกิดของโรคต่างๆ ให้เปลี่ยนเป็นน้ำที่มีประโยชน์ต่อชุมชน
ธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยที่เนี่ยนะคะก็เป็นศาสตร์พระราชาอย่างหนึ่งในการบริหารจัดการน้ำแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นธนาคารน้ำใต้ดินที่มีลักษณะว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจในการทำงานในทุกหมู่บ้านช่วยกันคิดค้นว่าจุดไหนที่มีน้ำขังในชุมชนเขาก็จะไปทำธนาคารน้ำใต้ดินดักไว้ก็คือเป็นการฝากน้ำให้พื้นดินชุ่มฉ่ำที่นี่นะคะก็จะมีธนาคารน้ำใต้ดินอยู่ทั้งหมดหกสิบธนาคารกระจายกันทั้ง สิบสี่ หมู่บ้านเลยตามจุดที่สำคัญที่เคยเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะตัวนี้มันเชื่อมโยงงานบริหารจัดการขยะด้วยนะคะก็คือมันใช้ขยะให้เกิดประโยชน์คือการใช้ซ้ำวัสดุบางตัวอย่างเช่นขวดพลาสติกที่ใช้แล้วเอามาใช้แทนหินในการทำธนาคารน้ำใต้ดินท่อ พี วี ซี ที่ใช้แล้วเอามาทำเป็นวัสดุหลักไม่ต้องเปลืองงบประมาณก็ใช้การบริหารจัดการขยะให้เกิดประโยชน์ผนวกกันสองงานได้ประโยชน์ทั้งคู่ เราไปต่อโครงการที่สองที่สำคัญที่โดดเด่นอีกอันหนึ่งนะคะก็คือโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง เราต่อยอดเชื่อมโยงงานบริหารจัดการขยะเปียกที่ทำให้ชุมชนเราเนี่ยมีปุ๋ยอันวิเศษที่มาจากขยะเปียกตัวเนี้ยไปใส่แปลงผัก ผักที่ทุกหลังคาเรือนทำเกิดเป็นผักปลอดภัยทุกคนกินผักปลอดภัยทุกคนก็ไม่มีพิษในร่างกายแล้วก็ลดการใช้สารเคมีไปได้ชัดเจน
เมื่อก่อนนะครับสมัยปู่ย่าตายายเรามาแล้วก็มีการปลูกผัก สมัยก่อนก็อาจจะมีใช้สารเคมีอยู่บ้าง มาสมัยนี้เรามีโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองเราได้นำขยะในครัวเรือนลงมาทำใส่ถังขยะเพื่อทำปุ๋ยพอถึงวันเวลาที่ขยะนั้นย่อยเราก็นำขยะนั้นน่ะมาใส่ในแปลงผักเราได้เพื่อลดต้นทุนในการใช้จ่ายและให้แปลงผักเราก็เจริญงอกงามดีประโยชน์มันก็จะวนเวียนอยู่ในครอบครัวและสุขภาพร่างกายของประชาชนชาวตำบลกงธนูก็ดีขึ้นตามลำดับเพราะเรามีการตรวจทุกปี
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโก่งธนูก็จะออกไปตรวจสารเคมีตกค้างในร่างกายให้กับประชาชนพบว่าประชาชนที่เข้าโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองมีค่าของสารเคมีตกค้างลดน้อยลงแสดงว่าประชาชนรับประทานผักที่ปลอดสารพิษนะคะ
เวลาหมอเขาบอกเราว่าเลือดเราสมบูรณ์แข็งแรงดีมันทำให้เรารู้สึกว่าเออในการปลูกผักทานเองโดยที่ไม่ใช้สารเคมีมันทำให้ดีต่อสุขภาพเรา พอเราไปบริจาคเลือดเรารู้สึกว่าเราภูมิใจ
สัญญาณไฟเขียวต้องหยุดให้รถผ่านไป
เราบริหารจัดการขยะเปียกเนี่ยไปสู่แปลงผักบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองแล้วเราก็ยังบริหารขยะที่เหลืออีกประเภทหนึ่งก็คือขยะที่นำมาใช้ซ้ำให้เกิดประโยชน์นะคะก็คืออย่างเช่นยางรถยนต์ถ้าเกิดเราปล่อยไว้ในชุมชนเนี่ยมันจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย เราก็นำยางรถยนต์พวกนี้มาทำเป็นเครื่องเด็กเล่นคือเขาเรียกสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาตัวสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาเนี่ยก็จะเป็นงานโดดเด่นอีกงานหนึ่งของเราว่าตัวนี้สำคัญต่อสุขภาพของทุกกลุ่มวัย เป็นสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาที่อาจจะไม่เหมือนที่อื่นนะคะก็คือไม่ได้ใช้งบประมาณราชการมาทำเลยก็คือใช้ความร่วมมือของพลังบวรทั้งหมดช่วยกันหาวัสดุช่วยกันมาทำตัวนี้ขึ้นมาคิดค้นงานตัวนี้เพื่อมา ออกกำลังกายร่วมกัน
การประเมินพัฒนาการเด็กทุกกลุ่มวัยของรพสตโก่งธนูนะคะพบว่าเด็กเริ่มตั้งแต่ปี หกสอง นะคะพัฒนาการผ่านเกณฑ์ร้อยละแปดสิบพอปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พัฒนาการเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละเก้าสิบนะคะ จากการที่ตำบลโก่งธนูนะคะ สร้าง สถานเด็กเล่นสร้างปัญญานะคะจะเห็นว่าเด็กมีพัฒนาการดีขึ้นนะคะ
นอกจากหลักฐานด้านสุขภาพแล้ว เครื่องยืนยันความสำเร็จที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด คือการส่งต่อปณิธาน ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมจากรุ่นสู่รุ่นได้อย่างยั่งยืน
เราน่าจะประสบความสำเร็จตรงที่เราสามารถ ทำให้เด็กรุ่นใหม่ทั้งหมดเนี่ยเขามาเป็นกำลังหลักในการทำงานสิ่งแวดล้อมกับเรา เราสามารถเห็นเขาว่าเก็บขยะ เขารู้จักแยกขยะ เขารู้ว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่มันมีประโยชน์นะ ไม่ได้เอาไปทิ้ง พอเขามาทำงานสิ่งแวดล้อมกับเราทุกวันเนี่ยทำให้เรามองเห็นได้ว่าเขาเนี่ยแหละคือตัวแทนของพวกเราทุกคนในอนาคต เราคงทำงานเนี้ยยั่งยืนแน่นอน เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่เราและมันจะมีคนรุ่นใหม่มาสานต่องานนี้ของเราทำให้เรามีความรู้สึกภูมิใจว่า เด็กรุ่นใหม่ของเราเนี่ยแหละเป็นเด็กที่ทรงพลังนะคะก็คือเป็นเด็กที่จะเป็นอนาคตของชาติด้านอนามัยและสิ่งแวดล้อมต่อไป
อีกหนึ่งความท้าทายที่สำคัญ คือการขยายผลและถ่ายทอดองค์ความรู้จากระดับตำบลให้ไปสู่ระดับประเทศ
ทุกวันนี้เราทำงานเนี่ยเราก็ขยายผลต่อยอดงานอนามัยและสิ่งแวดล้อมเนี่ยไปในทุกที่ของทุกจังหวัดนะคะที่เราให้คนมาศึกษาดูงานแล้วก็ขยายผลไปในเครือข่ายของเรานะคะที่ยินดีจะมาเป็นเครือข่ายแล้วก็ทำงานเหมือนที่โก่งธนูทำงานสิ่งแวดล้อมไปสู่สุขภาพที่ดีตอนนี้เราก็กำลังขยายผลอยู่กับทางกระทรวงมหาดไทยนะคะโดยกรมการพัฒนาชุมชนแล้วก็กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นกรมอนามัยก็น่าจะทำให้ครัวเรือนประเทศไทยเนี่ยรวมทั้งโก่งธนูนะคะก็เป็นครัวเรือนที่มีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนมีการพึ่งพาตนเองได้
สิ่งหนึ่งที่ทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับได้มาสนับสนุนกับโก่งธนูนี้นะครับประเด็นที่เราให้ความสำคัญก็คือประเด็นเรื่องของอาหารสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีเนี่ยได้เอาต้นแบบบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองเหมือนกันนะครับก็คือไปปลูกทำเป็นตู้เย็นข้างตึกในสำนักงานเราก็จะมีตู้เย็นข้างตึกก็เอาเม็ดพันธุ์จากที่นี่นะครับไปปลูกไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขืออะไรก็แล้วแต่อีกประเด็นหนึ่งที่เราร่วมขับเคลื่อนกันก็คืออาหารอินทรีย์สู่ครัวโรงพยาบาลนั่นหมายความถึงเอาอาหารอินทรีย์เนี่ยที่ได้มาตรฐานอินทรีย์เนี่ยเข้าสู่ครัวโรงพยาบาลเพื่อบริการกับประชาชนที่นอนในโรงพยาบาลทุกแห่งทั้งสิบสามแห่งของจังหวัดลพบุรีผักที่เขาปลูกเองเนี่ยนอกจากกินเองแล้วขายเองแล้วเนี่ยโจทย์ของเราคือต้องการสร้างสุขภาพด้วยนะครับจากเบื้องต้นเนี่ยทุกตำบลจะมีผู้ป่วยเรื้อรังเช่นเบาหวานความดันต่างๆนะครับแล้วก็มีกิจกรรมที่ทางสาธารณสุขส่งเสริมอยู่แล้วนะครับเรื่องของสามอออาหารออารมณ์และก็อออกกำลังกายแต่ตอนนี้เราก็จะผนวกกันทั้งสามเรื่องแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของอาหารเนี่ยก็จะเป็นผักผักที่ปลูกเอง
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือความร่วมมือของชุมชน การค้นหาปัญหา การร่วมกันแก้ปัญหา เพราะนั้นจุดนี้เป็นจุดต้นแบบที่เราจะนำไปขับเคลื่อนต่อในพื้นที่ต่างๆ ในเขตรับผิดชอบทั้งหมด แปด จังหวัดด้วยกัน สถานที่ที่เป็นสถานที่ดูงานให้กับเขตสุภาพ และก็มีการขยายตรงนี้ไปสู่ชุมชนต้นแบบเรื่องการจัดการอนามัยสิ่งแวดล้อม
การทำงานครั้งนี้นะคะกับกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะแล้วก็กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยนะคะที่เราร่วมมือกันทำงานนี้เพื่อชุมชนนะคะสิ่งสำคัญคือประโยชน์สุขแห่งพี่น้องประชาชน โก่งธนูอาจจะเป็นจุดเล็กๆจุดเดียวที่อาจจะทำแล้วมีความสุขก็อยากจะแบ่งปันความสุขตัวนี้ให้พี่น้องทั้งประเทศนะคะให้ทำอย่างโก่งธนูแล้วมันจะมีความสุขทุกหลังคาเรือนจะเป็นเมืองแห่งความสุขไม่ใช่เมืองแห่งสุขภาพอย่างเดียวนะคะแล้วก็ข้อสำคัญก็คืออยากจะเสริมว่าประโยชน์สุขแห่งประชาชนนะคะสุขภาพของประชาชนเนี่ยมันซื้อแล้วก็ตีเป็นมูลค่าเงินไม่ได้มันมีค่ามากนะคะสำหรับชีวิตของทุกคนในประเทศไทย
เมื่อการจัดการอนามัยสิ่งแวดล้อมในชุมชนประสบความสำเร็จ สิ่งที่ทุกคนได้รับเป็นผลพลอยได้อันยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือสุขภาพที่แสดงออกมาในภาพของความสุข
เพราะสุขภาพดีด้านจิตใจก็ดีการทำงานของตำบลโก่งธนูที่โดดเด่นมาทุกวันนี้ได้ต้องบอกเลยว่า เราเอาคำของพระองค์มาใช้ว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเราเชื่อว่าโก่งธนูทำได้คนทั้งประเทศไทยก็ต้องทำได้